ไอ้ดำ ดำ ดำ โอ้แม่งโคตรเงียบเลย เอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้วะโคตรเงียบเลยแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์ ตอนเดียว เอออันนี้บอบละ ยากเลยปะ นั่งเลี้ยงแมว อันนี้มันทาสแมวหรือทาสอะไรวะเนี่ย เนี่ยขายแม็กไลเนอร์ แย่ไป เนี่ยแมวสองตัวอีกตัวไม่ไหนวะ ดำ ดำ นอนนั่งสบายใช่ไหมนะกินก็นอนกินก็นอนงานไม่ทำ เออกดอะไรก็แชร์ เนี่ยมาแล้ว โอ้โห ไม่มีงานไม่มีอะไรกินแล้ว กินหยวกกันแล้วตาโลน ตาโลนนะไม่มีงานไม่มีอะไรกินหยวกแล้วดูแบกหยวกมาแล้วดู <laughs> ไม่ได้วันนี้กินหยวกเลยดู <laughs> วันนี้ไม่มีการกินหยวกฮะ อะ วันนี้ไม่มีการกินตัดหยวกกินเลย
แค่ไหนอ่ะ
เออ ได้แล้ว กินหยวกแล้วว่ะไม่มีการละ โอ้
กูจะเป็นพม่าอยู่แล้ว
กินเหมือนหมูแล้วว่ะ หมูก็กินหยวกไง เนี่ยลูกน้อง ลูกพี่เลยมันลูกน้องไหนล่ะลูกพี่ ลูกพี่กินหยวก
อ่อนสุดๆแล้วก็แล้ว
อ่อนใช่ไหม
ปัญญาหรือคน ปัญญาหรือกล้วย
ตาอีกปัญญาอ่อน
ตายละ